สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับคลิปนี้ก็จะมาทวน สูตรลาวพัฒนาครับแต่ละสูตรให้ท่านได้รับชมกันอีกรอบหนึ่ง สำหรับลาวพัฒนาหลักร้อยใหม่สูตรนี้ก็ ถ้างวดนี้เข้าก็จะเป็นงวดที่4ก็ได้9กับ0ถ้าตัวเลขมันมาแบบนี้ครับ เพราะว่าเท่าที่คำนวณมาตัวเลขมันอยู่ข้างล่างแบบนี้2ตัวมาตัวหนึ่ง เรามาดูงวดนี้ครับว่างวดนี้มันจะเข้าไหม คู่หลักร้อยจะเป็นหลักสิบล่างก็จะมีแค่นี้ครับ เลข5ตัว เพราะเท่าที่ทำมานี่มันก็มีคู่ของมันมาตลอด ก็เดี๋ยวมารอลุ้นงวดนี้ครับว่างวดนี้ยังจะเข้าอีกไหม ถ้างวดนี้เข้าก็เป็นงวดที่4ครับ เพราะลาวพัฒนาอย่างมากก็เข้า 3-4 งวดแค่นั้นนะ ถ้าเข้าก็คือเข้าเลยครับงวดนี้ สูตรหลักร้อย แล้วก็สูตรเก่า สูตรหลักร้อยเก่าเดี๋ยวนี้มัน กลายเป็นได้หลักสิบ2ตัวล่างไปแล้วครับ เพราะงวดก่อนก็อย่างไรน้อยก็ยังมี0ครับที่เข้า0ทั้ง หลักร้อยและก็หลักสิบมันออก0 0ในงวดที่ผ่านมาออก4 3 6 1ก็4มาอยู่หลักสิบ หลักร้อยไม่มาอันนี้คืองวดใหม่ครับ ก็สูตรเดิมครับสูตรนี้ สูตรเดิมก็ได้8 1 4นี่ครับ ก็ เอาไปเทียบดูครับเพราะว่าหลักร้อยไม่ตรงกับสูตรนี้สูตรนี้ได้9กับ0ตัวนี้ได้8 1 4ก็ไม่แน่ครับตัวนี้อาจจะมาหลักสิบล่างก็ได้ คู่กับหลักร้อยตรงเนี้ย ถ้ามันจะมา นี่ครับ ก็ สำหรับหลักร้อยแล้วก็มาดูลาวพัฒนา1 2 3ครับ ส่วนลาวพัฒนา1งวดที่แล้วก็ เข้าไปที่16ตรงนี้ สำหรับสูตร1ผมตั้งเป็นสูตร1ครับสำหรับลาวพัฒนา งวดนี้มี4สูตร สูตรใหม่ แล้วนี่งวดใหม่ครับ เลขเด่นนี่เดินดีครับแล้วคู่ชุดนี่งวดที่แล้วเข้า16ตรงนี้ เพราะเลขมันออก61เลข4ก็มาเนี่ยครับเลขที่อยู่ข้างๆตรงเนี้ย มา4งวดติดครับงวดนี้จะเป็นงวดที่5เดี๋ยวมันลุ้นกันครับ ได้เลข4อีก แล้วเลข ตรงมุมข้างล่างตรงเนี้ย ก็มาได้ครับอย่างงวดที่แล้วนี่ ไม่เข้าครับเพราะว่าไปเข้า2ตัวล่างก็คือ61หลักร้อยไม่มา เนี่ยครับ ก็มาครบมาหมดอะครับเลขเด่นที่ผม ทำไว้ให้ และนี่คืองวดใหม่ นี่ครับข้างล่างก็ได้179ไม่แน่ครับตรงนี้อาจจะมาหลักร้อยก็ได้ มาคู่กับ พวกเนี้ย นี่ผมก็เลยจับคู่ไว้ให้ สำหรับชุดนี้ ลาวพัฒนา1ก็ต่อไปเป็นลาวพัฒนา2ครับ ลาวพัฒนา2เลขตัวเด่นนี่ก็มา เหมือนกันครับงวดที่แล้วนี่ก็ หลักร้อยตรงนี้ไม่มาแต่ให้4กับ0ก็มา4 3ตรงนี้4กับ8ก็มา4ตรงนี้ก็มา4กับ6ก็มาทั้ง4ทั้ง6ครับเลขเด่นนะมาตลอดครับสูตร2จับเลขเด่นครับ แล้วไปจับคู่ชนกัน ตัวไหนเด่นสุดตัวนั้นนี่งวดใหม่ครับ งวดใหม่ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้6 8แล้วก็2นี่ครับ ให้3ตัวตรงนี้เหมือนเดิม สำหรับสูตร2สูตรนี้ เพราะงวดที่ผ่านมานี่ให้4กับ0งวดนี้มี6 8 2เท่ากับว่ามี6มี6ตัวนี้มี2กับ4จับ2ตัวนี่มาตัวหนึ่งครับ6กับ0เนี่ย ยังไงต้องมาตัวหนึ่งอยู่แล้ว ตรงนี้ก็2ตัวนี่ก็มาตัวหนึ่ง อันนี้ถ้าเข้าก็จะเป็นงวดที่5ครับ ต่อไปเป็นลาวพัฒนา3สูตรนี้2ตัวนี้ก็เด่นครับเลข2ตัวตรงนี้มาตลอดครับเนี่ย งวดที่แล้วนี่เข้าไป2ตัวเลย4 3 2ตัวล่าง แล้วตรงนี้ก็มาตรงนี้ก็มาได้หมดครับ แต่งวดที่ผ่านมาเนี่ยผมจับให้มันออก4 3ผมจับให้5 3แต่4 3ตรงนี้มันมีแถวเนี่ย แถวนี้มันเข้าครับถ้าเราจับคู่ดีๆมันก็จะมาเนี่ยครับ อันนี้ก็มาตลอด งวดที่แล้วก็มาครับแต่จับไม่ถูกเฉยๆ แล้วตรงนี้ก็ได้4 3งวดนี้ได้4กับ0อีก2ตัวนี่มาตัวหนึ่งครับ แล้วตรงนี้ก็มาได้เหมือนกัน นี่ครับผมก็เลยจับไว้ให้แบบนี้ เพราะมันเป็นเลขเบิ้ล6 6เลยถ้าอย่างนี้จะง่ายครับ เวลาเราจับคู่ ไม่แน่ครับหลักร้อยอาจจะเป็น9ก็ได้เพราะตรงนี้มี9เพราะวันนี้มันออก4 3ตรงนี้เห็นไหม4 3 3 4หลักร้อยเป็นเลข3อันนี้มี9เลข4นี่ตรงกันหลายสูตรครับ4กับ0เนี่ย ต่อไปเป็นสูตร ที่4ครับ นี่ครับ สูตรที่4นี่ก็เลขเด่นข้างๆนี่ก็มาตลอดครับ งวดที่แล้วให้6ก็ออกจับให้6 1ตรงนี้จะเป็นหลักหน่วยครับเลข5ตัวตรงนี้เป็นหลักหน่วยบน เอาตรงนี้มาจับคู่ตรงนี้ครับ หรือจะออก904เป็นไปได้ครับ904 004เป็นไปได้ครับเพราะลาวพัฒนามักจะออกแบบนี้ครับ แต่ที่แน่ๆมี0อยู่แล้วครับเนี่ย0มาอีก904 004ชอบก็จัดไปครับ ก็ เอาทุกสูตรมาสรุปตัวเด่นให้เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ ถ้ามันเข้าก็คือเข้าแล้วครับงวดนี้ ส่วน สรุปทั้งหมดที่เลขเด่นก็คืออยู่ประมาณเนี่ยครับ ที่ผมเอาตัวเด่นออกมาทั้งหมด ตั้งแต่สูตร1 2 3 4เฉพาะเอาตัวเด่นครับ และสูตรไหนที่ผมจับคู่ไว้ผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้ อันนี้เป็นหลักร้อย ส่วนสูตร1ก็คือสูตรนี้ครับงวดที่แล้วได้16ออก61นี่ครับก็จะจับได้อยู่ประมาณนี้ ที่เหลือก็จะเป็นนี่ครับเลขเด่นที่ผมดึงออกมา ก็แคปหน้าจอไว้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเย็นครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนครับขอบคุณครับ